แนวทางการต่อสู้ DokiDoki อินเฟอร์โนสำหรับคนที่มีแค่แมสสู้ ห้า แพ้ หนึ่ง นานหน่อยแต่ก็ไปได้เรื่อยๆสำหรับคนที่มีเวลาว่างมากพอ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Etheria Restart สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตามตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลยราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละสิบ บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับแต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่า เอ็ม วี พี จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่าใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับด่าน Take Host DokiDoki ถือว่าเป็นหนึ่งด่านที่ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าเขาจะ drop set speed โดยพื้นฐานแล้วขุมนรกด่านที่สี่เนี่ยจะฟาร์มได้ง่ายกว่ามากแต่ด่าน Inferno จะมีความยากเพิ่มเติมเขาจะสร้างความเสียหายตัวละครสีแดงเนี่ยแรงถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ และศัตรูก็จะมีเอฟเฟกต์ลด damage ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้เรามี damage มากขนาดไหนเราก็จะไม่สามารถตีได้แบบง่ายสำหรับพื้นฐาน DokiDoki นะครับถ้าเป็นชั้นขุมนรกสี่เนี่ยยังลด damage แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าใครมีริโมตัวนี้ก็จะค่อนข้างง่ายในการฟาร์มด่านนี้แบบมากๆแต่น้องเขาก็จะไม่ค่อนข้างครอบคลุมสักเท่าไหร่สะดวกด่านนี้แต่ก็ลำบากด่านอื่นนิดนึงส่วนถ้าใครมีแค่แมสพอเล่นได้อยู่แต่ด่านด่านหนึ่งต้องใช้เวลาในการฟาร์มค่อนข้างเยอะแบบมากๆเพราะจะติดเงื่อนไขตรงนี้เราต้องมีตัวละครค่อนข้างจำเป็นอย่างตัวแรกเลยนะครับนั่นก็คือคาซึโยะตัวนี้เพราะน้องเขาจะเอามาควบคุมทำให้ศัตรูติดสถานะหลับยิ่งถ้าเราอัปเกรดเลเวลของ skill เต็มเขาก็จะเพิ่มโอกาสการติดให้มากขึ้นและเขายังลดเวลา cooldown ของ skill จริงๆในส่วนของตัวละครนี้เอาไป PvP ก็โหดด้วยนะสำคัญอยู่นะครับก็ควรที่ต้องอัปเกรดเลเวลทำสักห้าดาวเอาแบบพอใช้ส่วน skill อื่นไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะครับแต่ skill หนึ่งน่าสนอยู่ในกรณีที่เราอยากจะได้ speed เพิ่มเติมจากตรงนี้ก็สามารถทำการอัปเกรดได้ถ้าวุ้นม่วงเหลือนะเพราะจะสามารถทำหลับได้ถึงสอง turn แล้วก็ถ้าเรามี damage มากพอเราสามารถใช้ Codex of Magic มังกรเอามา reset cooldown ของ skill ได้ถ้าจบ turn แรกเข้าสู่ wave สองแต่นั้นตัวละคร damage ต้องเป็นริมโมหรือต้องมี damage สองตัวอย่างเยลลี่คู่แมสอะไรประมาณนั้นก็น่าจะพอได้อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยหลักๆเลยก็คือตัวนี้จะมีความสำคัญที่สุดอีกอย่างเขาเป็นสีที่ชนะทางค่อนข้างได้เปรียบตัวละครถัดมานะครับนั่นก็คือลินลี่เอาอีกแล้วลินลี่ตัวสามัญประจำบ้านถ้าใครไม่มีก็ค่อนข้างเล่นยากนิดนึงนะครับแต่ถามว่าไม่มีจริงได้ไหมก็ได้นะแต่นั้นเราอาจจะต้องของเหลือมากพอนะครับนั่นก็คือจิอากิจิอากิจะมาเพิ่มเกรด turn นะครับแต่ตอนนี้วุ้นของผมยังไม่เหลือก็เลยยังไม่ได้ทำการปั้นตัวนี้เดี๋ยวถ้าเหลือแล้วเดี๋ยวมาทำทีมแบบไม่มีลินลี่ให้ดูแค่ตอนนี้ฟาร์มอินโฟโนโอกาสผ่าน เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ต่อรอบเอาให้ได้ก่อนเพราะยังต้องการของอีกมากเหมือนเดิมครับลิลลี่ใส่โมดูล speed ใส่สัตว์เลี้ยงหมี skill เน้นไปทาง skill หนึ่ง อัพเต็มตัวถัดมานะครับนั่นก็คือตัวละคร debuff ในที่นี้ผมใช้เป็นคอสคอสจะมีความไวเป็นอันดับสองของทีมรองลงมาจากลินลี่ลินลี่ยิ่งความไวสูงยิ่งดีนะครับคอสเราจะเอามาแปะ debuff ในกรณีที่สามารถจบได้ one turn ก็เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงจากตรงนี้เป็นมังกรได้แต่อย่างที่เกิด damage ของผมไม่มากพอผมก็ใส่แค่ speed แล้วก็เอาเป็นเอฟเฟกต์ เอ ซี ซี ทำให้หนึ่งร้อยแปดสิบขึ้นหรือจะสองร้อยแบบตัวละครนี้ได้เลยนะครับตัวที่สี่เราเล่นแบบ Play Safe หน่อยเพื่อช่วยเพิ่มโอกาสการผ่านมากขึ้นนั่นก็คือ วอร์เรียนไม่มีอะไรมากใส่โมดูล เอส พี เน้นให้เลือดเยอะเข้าไว้หรือเราจะไปเล่น Effect Resist ก็ได้นะครับเพื่อการสถานะอันนั้นแล้วแต่นะได้เหมือนกันอ่ะแต่ผมจะใส่ เอส พี ไปแล้วกันนะครับ speed ไม่ค่อยเอาแล้วกันเนาะเพื่อจะได้ เอส พี เยอะมากขึ้นหลักๆเซตประมาณนี้ใส่สัตว์เลี้ยงเป็นจิ้งจอกหรือจะหมีก็ได้และแน่นอนตัวละครถัดมานั่นคือแมสเซียตัวนี้ถ้าหาโมดูลออฟดีๆโมเมนตัมได้ก็จะดีมากๆเลยนะครับเพราะเราจะเน้นให้ศัตรูเนี่ยติด debuff อยู่แล้วยิ่งศัตรูติด debuff เยอะจะทำให้ damage ที่เราทำได้สูงมากขึ้นส่วนถ้าเราอยากจะจบง่ายก็พยายามทำขัดสักหนึ่งหรือขัดห้าได้ตัวนี้ครอบคลุมครบครันตัวเดียวจบสัตว์เลี้ยงแล้วแต่ได้เลยนะครับขอให้เป็นสาย damage แต่นี้ออฟผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็นธาตุมืดพยายามหาตัวใหม่มาแทนอยู่แต่รีออฟยังไม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับมันรีค่อนข้างยากถ้าจะเอาให้สีแดงหรือเพิ่มพลังโจมตีเยอะๆเปอร์เซ็นต์เยอะๆเซตของตัวนี้ได้เลยนะครับโมเมนตัมคู่ fury และมี speed เพิ่ม attack อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แจ่มโพดแต่ถ้าจะเอาแบบหาง่ายหน่อยก็เซตเพิ่มพลังโจมตีแล้วไปเข้าคู่กับอันไหนก็ได้ที่เป็นแปดแต่ต้องบอกเลยนะครับว่าทีมนี้ไม่ได้จบใน turn เดียวเน้นตีเรื่อยๆแล้วก็จะมีเวลาในการฟาร์มค่อนข้างนาน สามถึงห้า นาทีบางรอบขึ้นอยู่กับรอบนั้นๆก็เดี๋ยวไปดูกัน มาเดี๋ยวลองดูนะครับ หลักๆเลยก็คือลิลลี่ speed ไวกว่าโยน turn ช้าหน่อยก็อาจจะเจ็บหนัก แล้วก็ ถ้า damage ไม่มากพออาจจะเสีย turn แล้วก็รอ cooldown ของคาซิโยนะครับ เปลี่ยนสัตว์เลี้ยงเป็นตัวอื่นก็ได้นะเนี่ยพอสัตว์เลี้ยงมึน ไม่ใช่สิ monster ฝั่งตรงข้ามมึนนะครับเราก็จะสามารถทำ damage ได้หรือจะรอให้ turn ไหลนะครับถ้าเราทำ speed ของพวกตัวละคร ควบคุมมากกว่านี้นะครับ เราก็จะไม่เจ็บโดนลดพลังโจมตีลดเกราะ เราก็จะตีก่อนได้นะครับปล่อยให้เขาหลับปั๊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 บ แต่อันนี้ก็คือเราโดนลดพลังโจมตีด้วยเพราะว่า speed น้อยเกินไปนะครับต้องใกล้เคียงกับลิลลี่อ่ะ แต่ถ้าเราจะหาโมดูลให้มี speed ขนาดนั้นก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะ ยากเลยนะครับ รอบนี้ซวยหน่อย แล้วก็ต้องรอ cooldown ของคาซึโยะอย่างเงี้ยครับ มันจะเจ็บ โดนตี หนักๆ ถ้าตีถูกตัวก็ดี ถ้าตีไม่ถูกตัวก็เรียบ โอกาสด้องสูงอยู่ จิบ เรียบร้อยครับ เก็บทีละตัว แต่ผมเก็บตัวที่สองกับตัวที่สี่ก่อนนะครับ เน้นสองตัวเหมือนกัน ตั้ง auto ก็เหมือนกันนะครับ สอง สี่ โยน turn ให้แมสไซอา แต่เก็บตัวหนึ่งตัวสอง แล้วเก็บตัวกลางทีหลังก็น่าจะดีกว่า เพราะว่าตัวกลางค่อนข้างถึกนะครับ ถ้าเรา ตีไม่ติดสถานะ ก็จะติดลด damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละ มันตีไม่ค่อยเข้านะครับ ประเด็น แต่ทีมนี้ได้อยู่ แต่แค่นานหน่อย เท่านั้นเองนะครับ หน่อยหรือเปล่าไม่รู้อะรอบหนึ่ง สามถึงห้า นาที ขึ้นอยู่กับ ดวงอาจจะดีไม่ดีมากน้อยขนาดไหนด้วย เพราะว่า monster บางทีเนี่ยเขาตีถูกตัวนะครับ ถ้าเขาไปเน้นคาซึโยะก่อนก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าเขาไม่เน้นก็ค่อนข้างดีอยู่ ประมาณนี้นะครับ ตีไปเปราะบาง จะไม่เหมือนทีมลิมโมที่จบได้เลยถ้า damage มากพอ ไว สามสิบวิ ห้าสิบวิ แต่นี่คือ <laughs> เนี่ยเกือบสามนาที แต่อย่างน้อยก็สามารถฟาร์มได้นะครับ ฟาร์มทีละห้ารอบห้ารอบ แล้วก็เอาไว้หาโมดูล ในกรณีที่เรามีตัวไม่เยอะ หรืออยากจะเก็บเยลลี่สีส้มไว้อัปเกรดตัวละครอื่น เพราะอย่างน้อยเนี่ยแมสไซอาก็ยังสามารถเอาไปลง dungeon อื่นๆได้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีหลากหลาย dungeon เลยที่ลงค่อนข้างดี แล้วคุ้มค่าในการเล่นในการอัปเกรด แต่ข้อเสียเลยก็คือเขาเปลืองนะครับ เปลืองเยลลี่ เพราะว่าเราต้องอัปเกรดทุก skill นี่แหละ แต่หลักๆในการลงด่านนี้ไม่มีอะไรมากครับ อย่างที่เห็นทำ speed ให้สูงและเรียง speed ให้ดี ส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับสัตว์เลี้ยง ถ้าไม่อยากโดนลดพลังโจมตี ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับ เข้ามาชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ